สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kaiju Society ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมเซตถังป๊อปคอร์นแก้วน้ำ Jurassic World นะครับ ที่ผมถืออยู่นะครับจะเป็นถังป๊อปคอร์นหัว T-Rex ครับผมนี่เลย ส่วนหัวด้านบนเนี่ยก็จะสามารถเปิดออกมาได้นะครับผมแล้วก็ใส่ป๊อปคอร์นไว้ด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวดูอันต่อไปครับ อันนี้นะครับจะเป็นป้าย Jurassic World Dominion นะครับผมนี่ก็จะสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวป้ายนี้นะครับก็จะสามารถเปิดไฟได้นะครับผมนี่มันจะมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นไงสวยไหมอ่า ผมว่าอันเนี้ยสวยสุดแล้วในเซ็ตป๊อปคอร์นทั้งหมดนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่แรปเตอร์ครับผม นี่
สินค้าที่วางโชว์อยู่ตอนนี้ก็จะมี สาม แบบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูราคากันบ้างนะครับ นี่ราคาเขาจะมีป้ายบอกอยู่ครับ อันนี้ สามร้อยยี่สิบ ครับ เป็นแก้วน้ำกับป๊อปคอร์นครับ แล้วก็อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ เป็นหัวทีเร็กซ์ครับ แล้วก็มีหัวทีเร็กซ์กับน้ำครับผม แล้วก็อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เป็นไข่แรปเตอร์ครับ จะเป็นไข่แรปเตอร์กับน้ำครับ แล้วก็อันนี้ผมว่าจะซื้ออันนี้นะ เป็นป้ายจูราสสิกครับ สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากัน นี่ สองอันนี้นะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อน เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ที่เมเจอร์เนี่ยเขาก็จะแยกตัวป๊อปคอร์นมาให้แบบนี้นะครับ ใส่ถุงมา อันนี้ก็จะเป็นรสคาราเมลนะครับผม แล้วก็นี่เลย ป้ายไฟจูราสสิกครับผม นี่ก็อยู่ในแพ็คมาแบบนี้นะครับ ตัวป้ายตัวนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดไฟอยู่นะครับผม อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนะ มันต้องดึงกระดาษออกก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ทำการเปิดไฟได้เลยครับ นี่เป็นไง ผมว่าเนี่ยสวยสุดแล้ว ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยซื้อมาคุ้มสุดแล้วนะครับ ในทั้งหมด สี่ แบบที่เขามีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแก้วน้ำครับ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าแก้วน้ำเนี่ยเขาจะให้มาเดียว แต่ว่าอันนี้ได้มาสองอันนะครับผม เพราะว่าเห็นพนักงานบอกว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลยครับ อันนี้ผมก็ทำการแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวป้ายไฟจูราสสิกเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบกับมือให้ดู เนี่ยครับผม ขนาดของป้ายเนี่ยก็จะประมาณฝ่ามือนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังครับ ด้านหลังก็เรียบๆครับ ไม่มีอะไรเลยครับ แต่ว่าจะมีการสกรีนตรงนี้นะครับ บางๆนะว่า Major Cineplex นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแสงตรงเนี้ยมันค่อนข้างมืดนะครับ ก็มันจะมีสวิตช์ไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็สามารถกดเปิดได้เลยครับ นี่มันก็จะมีไฟตรงนี้ครับ จะมีไฟอยู่แค่ตรงคำว่า Jurassic World นะครับ แต่ว่าตรงที่เป็นรูปโครงกระดูกทีเร็กซ์เนี่ยจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยพอจับดูแล้วผมคิดว่ามันค่อนข้างบอบบางในระดับหนึ่งเลยนะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ยเราก็ต้องเบามือนิดนึงนะครับผม เพราะว่าด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ด้านในนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย มันก็จะโล่งๆครับแบบนี้เลยนะครับ ก็คงเอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นนะครับผม แล้วก็นี่ครับ อันนี้แต่เขาแยกมาให้นะ เขาไม่ได้ใส่เข้าไปข้างใน ตัวป๊อปคอร์นเนี่ยก็น่าจะประมาณ สามร้อย ได้ครับ สามร้อย กรัมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีบอกหรือเปล่าว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังมีไหมไม่มี เอ่อ ก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แต่ผมเดาว่าน่าประมาณสามร้อย ส่วนนี้เป็นแก้วน้ำครับ แก้วน้ำก็จะเป็นลาย Jurassic World Dominion นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายรอบๆครับ นี่ก็จะมี T-Rex ครับผม แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรวะจำไม่ได้ และนี้เป็นไดโนเสาร์ที่มีปีกนกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแรปเตอร์ครับผม นี่ ขนาดของแก้วเนี่ยก็จะไซส์ประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับผม ก็จุน้ำได้ประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับ สำหรับแก้วจูราสสิกนะ ตัวแก้วน้ำเนี่ยก็เป็นแก้วน้ำธรรมดานะครับผม ไม่ได้เป็นแก้วน้ำที่เก็บความร้อนหรือว่าเก็บความเย็นอะไรนะครับผม ก็เป็นแก้วพลาสติกลายจูราสสิกธรรมดาครับผม